ต่อมาเรามาดูในเรื่องของปริมาตรของทรงกลมนะคะ สูตรของมันก็คือนะจำไม่ยากเลยเรื่องทรงกลมเนี้ยสูตรง่ายๆนะคะ เป็น4ส่วน3พาย r ยกกำลัง3นะคะ r ก็คือรัศมีของทรงกลมนะคะอ่ะมาเรามาดูโจทย์เลย อันแรกนะคะ ทรงกลมรัศมียาว 6 เซนจะมีปริมาตรเท่าไหร่ โจทย์ถามหาปริมาตร โจทย์ถามหาอะไรเขียนสูตรไว้เลยค่ะ ปริมาตรทรงกลมก็คือ 4ส่วน3พาย r กำลัง3นะคะ นักเรียนเขียนบ่อยๆ จะได้จำได้ แล้วก็เราแทนสูตรเลยค่ะ รัศมีโจทย์ให้มาแล้วเนาะคือ 6 เซน4ส่วน3 แต่ข้อนี้โจทย์ให้ค่าพายเป็น 3.14 เราใช้ตามที่โจทย์ให้นะ ถ้าโจทย์ไม่ให้มาก็แล้วแต่เราอาจจะใช้ 22ส่วน7หรือ 3.14 ก็ได้นะคะ r ก็ใช้เป็น 6 6กำลัง3นะคะ ฉะนั้นเราก็จะได้ปริมาตร อ่ะ เราคิดเลข 4ส่วน3 4คูณ 3.14 อ่ะ เดี๋ยวไม่คิดเลยนะ ก็เป็น 904.32 ฉะนั้นหน่วยปริมาตรนะ มันคือลูกบาศก์นะคะ ก็คือลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเอง หรือ cm กำลัง3นะคะ อ่ะ ต่อไปตัวอย่าง 38 นะคะ จะเป็นในเรื่องของปริมาตรเช่นเดียวกันนะ ลูกเหล็กทรงกลมมีพื้นที่ อันนี้ให้พื้นที่มา ฉะนั้นสิ่งที่โจทย์ให้อะไรมาเนี่ย เราต้องพยายามเขียนไป โจทย์ให้พื้นที่ใช่ไหมคะ เขียนไว้ก่อน พื้นที่ผิวเท่ากับ 64 พายเนาะ คราวนี้เราก็มาแทนสูตรพื้นที่ผิวก่อนเลยค่ะ พื้นที่ผิวสูตรคือ 4 พาย r กำลัง2นะ เท่ากับ 64 พาย ฉะนั้นสิ่งที่ให้โจทย์ให้พื้นที่ผิวมาเนี่ย โจทย์ไม่ได้ให้รัศมีมาตรงๆ เราสามารถหาได้จากพื้นที่ผิวนะ เราเอา r กำลังสองนะ เท่ากับ 64 เอา 4 ไปหารนะคะ ก็คือ 16 นั่นเอง r กำลังสอง ฉะนั้นถ้าเราต้องการค่า r ถอดรูทนะคะ r ของเราก็จะกลายเป็น 4 นะคะ คราวนี้ปริมาตรนะคะ ปริมาตร สูตรปริมาตร ปริมาตรคือ 4ส่วน3พาย r กำลัง3นะคะ ก็จะเป็น 4ส่วน3พายคือ 2อันนี้เขาให้ใช้ 3.14 เนาะ ใช้ 3.14 นะคะ คูณ r เมื่อกี้เราหามาแล้ว 4 ยกกำลัง3นะคะ แล้วเราก็คิดเลขออกมาเนาะ คิดเลขมาก็จะได้ คิดเลยนะ 267.95 หน่วย อันนี้โอเค เป็นหน่วยก็เป็นลูกบาศก์หน่วยนะคะ โอเคค่ะ อ่ะ ต่อไปตัวอย่าง 39 นะคะ อันนี้มันจะวาดรูปนิดนึง จริงๆ ส่วนใหญ่อะเราก็ควรจะวาดรูปนะในทุกๆเรื่องนะคะ แต่เรื่องทรงกลมนี้อาจจะยังไม่จำเป็นเพราะว่ามันมีส่วนเดียวคือรัศมีนั่นเอง แต่ถ้าเป็นรูปอื่นน่ะเราจะจำเป็นต้องวาดเลยนะคะ เพราะว่ามันสำคัญมาก อ่ะ อันนี้โจทย์ให้มาแล้ว อันนี้โจทย์ให้พื้นที่ผิวมา เหมือนเดิมไม่ได้ให้มาตรงๆ ไม่ได้ให้รัศมีมาตรงๆ ฉะนั้นเราก็ต้องไปหาจากพื้นที่ผิวเนาะ พื้นที่ผิวนะคะ จะเท่ากับ 4 พาย r กำลัง2โจทย์ให้มาแล้วคือ 1386 เท่ากับ 4 พาย r กำลัง2อ่ะ ฉะนั้นเราก็แทนค่านะคะ แล้วเดี๋ยวเราหา r 1386 เท่ากับ 4 คูณ 22 ส่วน 7 นะ พายเป็น 22 ส่วน 7 r กำลัง2ติดไว้ เดี๋ยวเราต้องการหานะคะ ฉะนั้นเราจะได้ r กำลัง2เท่ากับ เอา 7 มันหารอยู่ เอาไปคูณนะคะ 1386 คูณด้วย 7 เนาะ แล้วก็ส่วนด้วย 4 คูณด้วย 22อ่ะ ฉะนั้น r กำลัง2ก็เป็น 1386 ก็คูณ 7 หารด้วย 88 ก็เป็น 110.25 อันนี้จะคุ้นๆเหมือนข้อเมื่อกี้เนาะ r กำลัง2ฉะนั้นเราจะได้ค่า r นะ r เป็น 10.5 นะคะ อ่ะ ได้ r มาแล้ว พอได้ r มาแล้วโจทย์ถามหาอะไร ปริมาตร เราก็ไปดูปริมาตรนะคะ เข้าสู่ปริมาตรต่อ ปริมาตรจะเท่ากับ 4 ส่วน 3 พาย r กำลัง3เขียนบ่อยๆนะคะ จะได้จำได้ 4 ส่วน 3 พายคือ 22 ส่วน 7 ค่า r r ก็คือ 10.5 ยกกำลัง3เนาะ เราก็คิดเลขมานะคะ 4 คูณ 22 คูณ 10.5 3 ตัวเนาะ หารด้วย 21 นะคะ จะเป็น 4,851 หน่วยก็คือเป็นเซนติเมตรใช่ไหมครับ ส่วนปริมาตรจะใช้ลูกบาศก์ก็เป็นลูกบาศก์เซนติเมตร หรือเราใช้เป็นกำลัง3นะ ถ้าพื้นที่จะเป็นกำลัง2นะคะ ตารางนะ ปริมาตรเป็นกำลัง3นะคะ โอเคค่ะ